ยุทธการ ยุทธชัยสาม ตอน นรกเดือดในดงดิบ แต่ในระหว่างที่กำลังเครียดกับวิทยุสื่อสารรุ่นพระเจ้าเหา จู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาอย่างน่าตาเฉย เพราะมีเสียงตอบรับจากบก.ซึ่งตั้งอยู่ที่ค่ายปักธงชัย ผีกองกอยจากบก.เปลี่ยนผีกองกอยจากบก.เปลี่ยน หัวหน้าครับติดต่อบก.ได้แล้วครับ พลวิทยุสื่อสารตะโกนบอกร้อยตรีเสมอเครือเนตร โดยน้ำเสียงที่บอกว่าดีใจสุดๆเมื่อนายทหารผู้ควบคุมแผนการรบในยุทธการยุทธชัยสามได้ยินเช่นนั้น จึงกลิ้งร่างออกจากหลังต้นไม้ใหญ่ในสนามรบขยับเข้ามาใกล้พลวิทยุสื่อสาร เดินตายจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าเก้าผีกองกอย จากนั้นก็คว้าวิทยุขึ้นไปจ่อที่ริมฝีปากของตนเองแล้วกดคีย์กรอกเสียงลงไปอย่างร้อนรนบก.จากผีกองกอยเปลี่ยนบก.จากผีกองกอยเปลี่ยน ต่อผีกองกอยจากบก.เปลี่ยน ผีกองกอยถูกผีกินควายโจมตีอย่างหนักขอให้บก.ส่งแมลงปอยักษ์สนับสนุนผีกองกอยด้วยเปลี่ยน ย้ำผีกองกอยถูกผีกินควายโจมตีหนักขอให้บก.ส่งหอบินเข้าพื้นที่ยิงสนับสนุนให้ผีกองกอยด้วยเปลี่ยนบก.รับทราบแมลงปอจะบินไปถึงที่หมายภายในสิบนาทีเปลี่ยน ผีกองกอยรับทราบ จะรอจนกว่าแมลงปอจะบินมาถึง เปลี่ยน จากนั้น การติดต่อสื่อสารระหว่าง นายทหารฝ่ายยุทธการกับผู้บัญชาการส่วนกำลังรบชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยก็จบลง สิบนาทีต่อมาพวกเราได้ยินเสียงเครื่องยนต์จากแมลงปอหรือหอของกองทัพบกไทย ดังแว่วมาจากท้องฟ้าด้านทิศเหนือ หอลำดังกล่าวบินใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะจนพวกเรามองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อบินมาถึงจุดหมายที่กำลังมีการปะทะกันนักบินเดนตายได้ใช้วิทยุสื่อสารเรียกลงมาที่พวกเราซึ่งกำลังปะทะหนักอยู่ในแนวป่า ผีกองกอยจากอินทรีเปลี่ยนผีกองกอยจากอินทรีเปลี่ยน ตอบอินทรีจากผีกองกอยเปลี่ยน ข้าศึกอยู่บริเวณใดของอินทรีเปลี่ยน ข้าศึกอยู่ในทิศทางสิบสองนาฬิกาของอินทรีเปลี่ยน อินทรีรับทราบอินทรีจะจัดการพวกมันเดี๋ยวนี้ จากนั้นสิ่งที่พวกเราได้เห็นเป็นขวัญตา ในยุทธการยุทธชัยสาม ครั้งนี้คือ นักบินนำฮอบินวนอ้อมไปทางด้านทิศตะวันตกครึ่งรอบ จากนั้นก็บินวนไปทางด้านทิศใต้อีกครึ่งรอบ อึดใจต่อมานักบินก็บังคับให้ฮอเอียงปีกด้านซ้ายลงเล็กน้อย เพื่อเปิดโอกาสให้พลยิงบนเครื่องได้ปฏิบัติงานสังหารข้าศึก และในพริบตานั้นเองพลยิงหรือที่เรียกกันอย่างโก้หรูว่ากันเนอร์ ก็ปล่อยกระสุนปืนกลอากาศหรือที่เรียกกันว่าเห่าไฟออกจากรังเพลิงนับพันนับหมื่นนัด เป้าหมายคือร่างของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ส่องสุมกำลัง อยู่ในแนวป่าไผ่ใจกลางป่าดงดิบ ทันทีที่พลยิงบนเครื่องเหนี่ยวไกปืนโจมตีข้าศึก ที่อยู่ในป่าภาคพื้นดินด้านล่าง สิ่งที่พวกเราทหารพรานมองเห็นในขณะนั้นคือ กิ่งก้านสาขาของต้นไม้น้อยใหญ่จุดที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ใช้เป็นที่กำบัง หักขาดสะบั้นหักหล่นลงมาดังโครมครามจนพวกเราได้ยินอย่างชัดเจน เมื่อฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ซ่อนตัวอยู่ยังแนวป่าพื้นดินด้านล่าง มองเห็นดังนั้นจึงใช้ปืนกลจานที่ผลิตจากจีนแดงยิงต่อสู้ กับฮอของกองทัพบกไทย แต่นักบินของกองทัพบกไทยลำนั้นไม่ใช่นักบินฝึกหัดขาดประสบการณ์ เมื่อมองเห็นว่าลูกกระสุนปืนกลจานจากอุ้งมือของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ หลายร้อยหลายพันนัด พุ่งตรงเข้ามายังตัวเครื่อง นักบิน ซึ่งระวังตัวเองอยู่ก่อนแล้วจึงได้ตัดสินใจนำฮอบินโฉบเฉี่ยวเหินฟ้าออกจากโซนสังหารได้ทันท่วงที และรอดพ้นไปได้อย่างฉิวเฉียด จากนั้นนักบินคนเก่าก็ตีโค้งนำฮอบินวกกลับมาใหม่ จุดประสงค์คือยิงถล่มโจมตีซ้ำ เพื่อช่วยเหลือทหารพรานที่กำลังประจันบานอยู่ด้านล่าง แต่ยังไม่ทันที่ฮอลำดังกล่าวจะคิดทำสิ่งใด มีเสียงปืนกล จากการยิงของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ดังขึ้นมาอย่างหนาแน่น และแม่นเหมือนจับวางเพราะว่าลูกกระสุนปืนหนึ่งในหลายร้อยนัด เจาะเข้าที่ตัวเครื่อง จนเป็นรูโบ แต่ฮอยังสามารถใช้การต่อไปได้เมื่อเห็นดังนั้นพลยิง ซึ่งอยู่บนฮอจึงเปิดฉากโจมตีอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและยาวนาน เมื่อทำการโจมตีผ่านพ้นไปได้ราว ยี่สิบ นาที นักบินเห็นว่าสถานการณ์ที่รุนแรงยืดเยื้อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเบาบางลง จึงได้นำฮอบินกลับไปเตรียมพร้อมอยู่ที่ค่ายปักธงชัยเช่นเดิม ส่วนสถานการณ์ในป่านรกแห่งนี้ปรากฏว่า เสียงปืนจากฝ่ายตรงข้ามสงบลงเช่นกัน พวกเราส่วนหนึ่ง ได้รับคำสั่งให้เข้าเคลียร์พื้นที่ อีกส่วนหนึ่งเข้าตรวจค้น ภายในฐานปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จากการเคลียร์พื้นที่โดยรอบฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในวันนั้น พวกเราพบว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ถอนกำลังถอยหลบหนีเข้าป่าไปทางด้านทิศใต้ นายทหารปฏิบัติการร้อยตรีเสมอเครือเนตรจึงได้สั่งให้ฝ่ายเรา ติดตามไป ส่วนกำลังพลที่เข้าตรวจค้นภายในฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์ได้ตรวจพบว่า ฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้าย แห่งนั้นเป็นฐานค่อนข้างใหญ่ มีเส้นผ่าศูนย์กลางราว แปดสิบ เมตร ภายในมีโรงเรือนสำหรับประชุมจุคนได้ราว สามถึงสี่สิบ คน และสถานที่ประกอบอาหารขนาดใหญ่ นอกนั้นพวกเรา ยังสามารถตรวจยึดสิ่งของอุปกรณ์ต่างๆได้จำนวนหนึ่ง คือ ปืนอาก้าสองกระบอก ซองบรรจุกระสุนปืนอาก้าสิบเอ็ดซอง ลูกระเบิดขนาด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวน สิบสอง ลูก เครื่องมือแพทย์ เครื่องสนาม เครื่องเวชภัณฑ์ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องครัว และเครื่องนอนจำนวนมาก และเอกสารเผยแพร่ลัทธิจำนวนหนึ่ง สิ่งของอุปกรณ์ต่างๆยกเว้นอาวุธปืนและลูกระเบิดและเครื่องกระสุน นอกนั้นพวกเรา เผาทำลายทิ้งจนหมดสิ้น เมื่อเผาทำลายอาคารโรงเรือนและอุปกรณ์ต่างๆของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เสร็จสิ้น นายทหารฝ่ายปฏิบัติการจึงสั่งให้พวกเรา ติดตามฐานพรานชุดแรกไป และก็ตาม ได้ทันในเวลาต่อมา แต่เรา ไม่สามารถติดตามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ทัน เพราะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนั้นมีความเชี่ยวชาญการเดินป่าเป็นอย่างดี จึงได้หลบหนีรอดพ้นจากสายตาของพวกเราไปได้อย่างหวุดหวิด แต่พวกเราทหารพราน ก็ไม่ละความพยายาม พวกเราพากันดั้นด้นและค้นหาทุกซอกหลืบ ของภูเขาลูกนั้น ประสบการณ์ต่างๆในสมรภูมิรบที่ผ่านมา ถูกพวกเรานำออกมาใช้แต่ก็ไร้ผล เพราะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนั้นได้แฝงกายหลบหนี พวกเราไปได้อย่างไร้ร่องรอย ราวกับพวกมัน เป็นภูตผีปีศาจจากนรกอเวจี เมื่อแกะรอยติดตามผู้ก่อการร้ายกลุ่มดังกล่าวไม่พบ ผู้บังคับหน่วยจึงสั่งให้พวกเราหยุดพักผ่อนหลับนอนในป่าภูเขาแห่งนั้น การพักผ่อนหลับนอนของพวกเราในครั้งนั้นเป็นไปอย่างน่าสมเพชและเวทนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกคนได้ผูกเปสนามนอนกับต้นไม้เหมือนลิงค่างบางชะนี น้ำท่านั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่ได้อาบเลยตั้งแต่วันแรก ของการเดินทางเข้าป่าตามแผนยุทธการยุทธชัยสาม แต่พอได้กินบ้าง เพราะช่วงที่เปิดยุทธการนั้นเป็นฤดูฝนจึงทำให้มีฝนตกลงมาอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้พวกเราฐานพรานมีน้ำกินน้ำใช้ ประทังความหิวโหยไปวันๆ ถึงแม้ว่าช่วงนั้นจะเป็น ฤดูฝนและมีฝนตกลงมาอย่างบ่อยครั้ง แต่ฝน ก็ไม่ได้ตกลงมาทุกวัน จากการที่ฝนไม่ได้ตกลงมาทุกวันนี้เอง จึงทำให้กำลังพลส่วนหนึ่งต้องมุ่งหน้าลงยังลำธาร เพื่อไปตักน้ำใส่กระติกมาดื่มกิน และในระหว่างการเดินทางลงไปเอาน้ำพวกเราก็ถูกไวร้ายจากป่าดงดิบซุ่มโจมตีอย่างหนักจนได้รับบาดเจ็บล้มตายไปหลายคน แต่ถึงแม้ว่าจะมีกำลังพลซึ่งเป็นพรรคพวกเพื่อนพ้อง พี่น้องหลายคนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต พวกเราส่วนหนึ่ง ที่ยังมีชีวิตรอด ก็มีขวัญและกำลังใจที่จะต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มนี้ต่อไป